สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อย่าตามมาอย่ามาจับเรานะเหมียวจะทำทำไมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนฝนฟ้าอากาศกับน้องเหมียวปุ๊กนภัสกรเองค่ะเนี่ยกำลังหนีมนุษย์อยู่ค่ะบอกว่าจะจับเราไปขอฝนอุ้ยทำไมต้องทำขนาดนั้นนะอากาศมันร้อนขนาดไหนกันเชียวมาดูกันหน่อยนะคะเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางค่ะขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งค่ะ แล้วสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันต่อเลยนะคะเหมียวสำหรับภาคเหนือนะคะอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศามีฝนบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะภาคใต้ฝนตกได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาค่ะ ก็วันนี้นะคะ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นวันน้ำโลกนะคะอยากจะให้ตระหนักถึงปัญหาของการขาดแคลนน้ำว่าสำคัญขนาดไหนถ้าไม่มีน้ำก็ต้องมาจับแมวแห่กันแบบนี้นี่แหละค่ะเอ๊ะทำยังไงดีถึงจะหนีพวกนุชได้สงสัยต้องไปหาที่ซ่อนจนกว่าจะสองทุ่มครึ่งเพราะว่าวันนี้เขามีปิดไฟลดโลกร้อนพอดี แผนเนี่ยน่าจะดีที่สุดงั้นขอไปหาที่หลบก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยหนีไปทางไหนดีลงตุ่มดีกว่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ